อยากจะบอกเพียงแค่ว่า วันนี้ยังไม่ใช่วันประกาศชัยชนะ แต่วันนี้ เป็นวันที่จะบอกกับพวกเราว่า เป็นวันที่เรามีความรู้สึกว่า พลังของมวลมหาประชาชนเนี่ย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เส้นทางที่เดินมา190กว่าวันที่ผ่านมานี้ เป็นเส้นทางที่ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย คดเคี้ยว ขรุขระ บางครั้งต้องพบกับความสูญเสีย แต่เราก็ฝ่ามันมาท่ามกลางสิ่งที่เราคิดว่า เราต้องเอาความดีชนะความชั่วให้ได้ อย่าแพ้มัน มีคนบอกว่าการต่อสู้ไม่ว่ายาวนานแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะชนะมากี่ครั้ง ก่อนจะเผด็จศึกให้ได้ในขั้นตอนสุดท้าย เขาบอกว่าขั้นตอนสุดท้าย ยากที่สุดแต่ถ้าฝ่าขั้นตอนยากที่สุดไปได้ ชัยชนะนั้นจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะพบกับมัน แม้วันนี้ ยังไม่ใช่วันที่ประกาศชัยชนะ แต่เส้นชัย อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพียงแต่ผมอยากจะบอกเท่านั้นเองว่า เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ขวากหนามทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า นี่แหละครับที่จะบอกศรัทธาครับพี่น้อง ต้องเดินไปหาเส้นชัย และจากหัวใจของพวกเราทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง เราอยากจะถือโอกาสนี้ครับในนามแกนนำทุกคนความจริงยังมีอาจารย์หลายท่านที่ร่วมต่อสู้กับเรามาในวันนี้ครับเชิญพี่ลูกหมีด้วยเราอยากจะถือโอกาสนี้นะครับแม้ว่าไม่ใช่วันประกาศชัยชนะ แต่วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากเพราะเราจะเดินไปหามันเส้นชัยมันอยู่ตรงนั้นและต้องทำให้ได้เราจะถือโอกาสนี้ก่อนพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง ประชาชนทุกคนเลยครับพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับแกนนำกปปสค่ะกราบขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจพี่น้องทุกคนนะคะ ที่สู้แล้วก็ฟันฝ่ามากับพวกเราถึงวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้กับกปปสและมวลมหาประชาชน ขอบคุณน้ำใจจิตใจของพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ และขอเรียนเชิญดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทองศาสตราจารย์ดร.จรัสสุวรรณมาลา
เชิญครับ
อาจารย์วรรณธรรมกาญจนสุวรรณอาจารย์ชัยวัฒน์คงสม อาจารย์โสพลสุภาพงศ์ศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ค่ะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้
ขอเรียนเชิญคณะนักธุรกิจสีลมด้วยนะคะ
แต่ทำไม่ได้ดังใจ
และขอประกาศ
อยู่คนเดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไว้
ไปยังพี่น้องประชาชนนะคะว่า ขณะนี้
ไม่นานในใจคงจะรั
กลุ่มกปปสปารีส
ก ถ้าหลายดวงใจ
และกปปสหลายเมืองในยุโรป
ช่วยกันฟัน ฝ่า
รวมตัวกันอยู่ที่ประตูชัยมหานครปารีสค่ะเพื่อร่วมรณรงค์ในวันเผด็จศึกพร้อมๆกับเราค่ะ
กันมา แล้วร่วมใจ หลายๆกำลัง รวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝัน
แล้วก็มีการรวมตัวกันของกปปส
จะไกลก็ไม่ท้อ
มวลมหาประชาชนในอเมริกาในหลายๆเมืองด้วยค่ะ
จับมือไว้ แล้ว กัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง ถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนักวิชาการและกปปสขอบคุณมวลมหาประชาชนค่ะกปปสและมวลมหาประชาชนทั้งในและต่างประเทศนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้กปปสยุโรปรวมตัวกันอยู่ที่ปารีสค่ะแล้วก็มวลมหาประชาชนหลายเมืองในอเมริกาลุกขึ้นประท้วงพร้อมๆกับพวกเราในเมืองไทยด้วยขอเสียงปรบมือให้กับมวลมหาประชาชนในยุโรปและทุกเมืองในอเมริกาด้วยค่ะ